ใครที่กำลังมองหา furniture สวยๆ ในราคาย่อมเยา ต้องที่นี่เลย Wisdom Design Furniture โดยที่ร้านของเรามีชุดโต๊ะอาหารให้ลูกค้าเลือกสรรมากมาย ทั้งโต๊ะหินอ่อนแท้ หินสังเคราะห์ แบบไม้แท้ และงานไม้ก็มี ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโต๊ะกลม หรือจะเป็นแบบโต๊ะเหลี่ยม ก็มีให้เลือกหลากหลายขนาด และลูกค้าก็สามารถจับเซตเข้าชุดเองได้ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ หรือใครที่กำลังมองหาที่นอนหรือชุดห้องนอน เราก็มีแบบให้เลือกอีกมากมาย โดยตู้วางทีวีแบบ home theater เราก็มีให้เลือกสรร และยังสามารถผลิตตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วย รวมทั้งเตียงหัวเบาะก็รับผลิตให้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนชุดห้องนอนก็มีตั้งแต่แบบที่เหมาะสำหรับไว้ปล่อยเช่า ชุดห้องนอนสวยๆแบบพักอยู่เอง ที่มีหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกสรร ตั้งแต่สไตล์มินิมอลจนถึงสไตล์หรูหรา luxury และถ้าจะรับพร้อมที่นอน เราก็มีจัดไว้ให้ลูกค้าได้ลองนอนลองสัมผัสหลากหลายฟังก์ชัน และวัสดุชุดห้องนอนของเรา มีตั้งแต่งานไม้ อี วัน ที่แข็งแรงปลอดภัยต่อการใช้งาน ชุดห้องนอนแบบไม้แท้ทั้งชุด หรือจะเป็นชุดห้องนอนแบบไม้ เอ็ม ดี เอฟ เมลามีนก็มีค่ะ รวมทั้งโซฟาที่ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ทุกขนาด และตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลย ผลิตได้หลากหลายสไตล์ และเราก็มีวัสดุผ้าและสีให้ลูกค้าได้เลือกอีกเยอะมากๆ ตามที่ลูกค้าต้องการเลย โดยลูกค้าสามารถมาดูที่โชว์รูมของเราได้ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์ติดริมถนนใหญ่ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ แถวพระรามสามกรุงเทพมหานคร หรือลูกค้าสามารถเอาชื่อร้านไป search ใน Google ได้เลยนะคะ